สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World อีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะเมย์สาธิตวิธีการทำแพทเทิร์นกระโปรงตัวนี้ไปแล้วนะเพื่อนๆ ใครชมแล้วและอยากตัดเย็บก็มาตัดเย็บในคลิปนี้นะคะ แต่ใครที่ยังไม่ได้ชมนะ ไปชมวิธีการทำแพทเทิร์นก่อนได้ค่ะ คลิปนี้เรามาตัดเย็บกระโปรงรูดด้านข้างตัวนี้เลยค่ะ
อันนี้นะคะเป็นแพทเทิร์นจากคลิปที่แล้วนะคะ เอามาวางบนผ้าที่พับครึ่งไว้แล้วนะเพื่อนๆแบบนี้ ชิ้นหน้าวางฝั่งสันทบค่ะ ขีดตะเข็บตรงนี้นะเผื่อเย็บด้านข้าง1นิ้วนะคะ ตรงตะเข็บข้าง1นิ้วทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลย ชายกระโปรงกับเอวเมวัดที่ครึ่งเซนค่ะ ตรงชายกระโปรงความกว้างตะเข็บอยู่ที่ครึ่งนิ้วค่ะ อันนี้เมย์ตัดเป็นเชือกรูดนะเพื่อนๆ เมย์ทำกว้างที่1นิ้ว ตัดตามรอยชอล์กที่เราขีดไว้เลยค่ะ ตรงสาบเอวนะ ตรงนี้เมย์ตัดพอดีกับแพทเทิร์นนะคะ เราตัดเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ เรามาดูสายนะที่เราจะทำเป็นสายรูดเนาะ กว้าง1นิ้วนะคะเมย์ก็จะพับครึ่งมาแบบนี้ค่ะ เมย์กลัดเข็มหมุดถี่ๆไว้นะ แล้วเมย์ก็ไปเย็บค่ะ เราพับเอาด้านถูกประกบกันนะ แล้วก็เย็บยาวลงมาเลยค่ะ เมย์ทำทั้งหมด4เส้นนะคะ ความยาวของสายเนี่ย เมย์ก็เอายาวประมาณแบบยาวกว่าตัวกระโปรงนิดหน่อยอะค่ะ นี่นะพอเราเย็บเสร็จนะคะ ดึงปลายด้ายออกมายาวหน่อยนะเพื่อนๆ จากนั้นค่ะเมย์ก็จะไปร้อยกับเข็ม เอาปลายด้ายร้อยกับเข็มเอาเข็มนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เพื่อจะกลับเอาด้านถูกออกมา พอเราร้อยจนเข็มโผล่มาอีกฝั่งแล้วนะเพื่อน เนี่ยค่ะ เข็มโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เราก็จะเอาด้ายนะไปคล้องกับจักรค่ะ แบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงรูด เพื่อเอาด้านในออกมานะเนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็รูดรูดไปนะคะ เนี่ยพอเราดึงออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็มารีดค่ะ เมย์ทำทั้งหมด4เส้นนะคะ รีดให้เรียบร้อย จากนั้นมาดูกระโปรงชิ้นหน้าเราตัดเป็นสันทบนะ อันนี้เอากระดาษคาร์บอนค่ะ มาสอดตรงกลางระหว่างผ้าผิด ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งตามแพทเทิร์น mark ตำแหน่งสะโพกล่าง สะโพกบนด้วย แล้วก็เกล็ดนะคะ เมกลิ้งเนาะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเมย์ก็เลยใช้ชอล์กนะคะ ย้ำให้เห็นชัดๆนะเพื่อนๆ ชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ แล้วเราก็จะมา กลัดเกล็ดนะ อันนี้ตัวชิ้นหลังนะคะ แล้วก็กลิ้งเหมือนชิ้นหน้าเลยค่ะ แล้วเราก็มากลัดเข็มหมุดกับตัวเกล็ด กลัดทุกเกล็ดเลยนะคะ ขอมีชิ้นหลังมี2เกล็ด นี่นะคะ เรากลัดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะไปซิกแซกตะเข็บด้านข้าง ชายกระโปรง ตะเข็บด้านข้างนะคะ แล้วก็เย็บตัวเกล็ดที่เรากลัดเข็มหมุดไว้แล้ว ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ ไปเย็บเกล็ด ซิกแซกตะเข็บข้างทั้งสองข้าง ซิกแซกชายกระโปรงค่ะ เย็บเกล็ดนะคะ ก็เย็บตามเส้นที่เราขีดไว้ พอถึงปลายเกล็ดไม่ต้องย้ำนะเพื่อนๆ เย็บมาเลย แล้วก็หยุดดึงด้ายออกมานิดนึงค่ะ แล้วเราก็มามัดปมด้ายแบบนี้ ถ้าเราเย็บย้ำมันจะเสี่ยงเป็นลักยิ้มนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะเย็บเกล็ดแบบนี้ทุกเกล็ดเลยนะ พอเราเย็บเกล็ดชิ้นหน้าเสร็จนะ อันนี้นะ ชิ้นหน้า แล้วก็ซิกแซกตะเข็บด้านข้างค่ะ ใครมีจักรโพ้งก็โพ้งได้เลยนะ เมย์ใช้จักรตัวเดียวเนาะ เมย์ก็ซิกแซกแทนนะคะ อันนี้เราก็มาซิกแซกชายกระโปรง แล้วก็ตะเข็บข้างอีกฝั่งค่ะ ชิ้นหน้าเราซิกแซกเรียบร้อย ชิ้นหลังก็ซิกแซกเหมือนกันนะ ชิ้นหลังมีเกล็ด2เกล็ด ที่เมย์ก็เย็บเสร็จเรียบร้อย ก็มาซิกแซกตะเข็บข้างของชิ้นหลังค่ะ ซิกแซกยาวลงมาเลย นี่นะพอเราซิกแซกเสร็จเรียบร้อยเมย์ก็จะมารีดเกล็ดค่ะ อันนี้ตัวชิ้นหน้าเวลาเรารีดเกล็ดนะ เราก็จะรีดเกล็ด ให้หันไปหากลางหน้า กลางหลังนะคะ อันนี้นะเกล็ดมันก็จะรีดล้มไปที่กลางหน้าค่ะ เกล็ดชิ้นหลังมันก็จะล้มรีดไปฝั่งกลางหลังนะ อันนี้ก็รีดตะเข็บด้านข้างให้เรียบร้อย รีดผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ชิ้นหลัง ล้มมาที่ฝั่งที่เราจะติดซิปนะคะ ไม่ติดซิปกลางหลังนะ เรียบร้อยค่ะนี่เป็นชิ้นหลังด้านถูกนะคะเพื่อนๆ เอาชิ้นหลังด้านถูกอีกชิ้นหนึ่งค่ะมาประกบกัน นี่ก็จะเย็บจากสะโพกล่างค่ะยาวจนถึงชายกระโปรง ข้างบนมันจะเหลือไว้ติดซิปนะ เมย์เย็บจากชายกระโปรงขึ้นมาค่ะ เย็บตามรอยเส้นที่เราขีดไว้เลย พอจะถึงจุดที่เรามาร์กนะเพื่อนๆ ตรงที่เป็นสะโพกล่างนะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เมย์จะติดซิป เมย์ก็จะเย็บย้ำตรงนี้ค่ะ จบที่ตรงนี้ เรามารีดแบตะเข็บชิ้นหลังนะคะ เราจะมาติดซิปค่ะ มาร์กตำแหน่ง ที่เราเปิดไว้สำหรับติดซิปนะ แล้วก็เอาซิปมาวางค่ะ มาร์กตำแหน่งที่ซิปด้วยนะ ตรงนี้ เมย์ทำวิธีติดซิปแบบมือใหม่ไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าวิธีนี้เพื่อนๆดูแล้วงงนะ อันนี้เราเอาตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะให้ชนกันพอดีนะเพื่อนๆให้มันตรงกันนะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ค่ะ นี่นะคะ ใครจะเนาก็เนาก่อนนะ เอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะ เอาตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะ รอยชอล์กเนี่ยให้เสมอกัน กลัดเข็มหมุดให้ซิปติดกับตัวกระโปรงค่ะ แล้วเราก็ไปเย็บ ซิปติดกระโปรงได้เลย โดยใช้ตีนผีซิปซ่อนนะคะเพื่อนๆ เมย์จะแนบลิงก์วิธีการเย็บซิปอีกวิธีหนึ่งนะ ให้ไว้ให้นะคะ ข้างล่างนะคะ ใครจะเย็บวิธีนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราเย็บซิปติดเรียบร้อยแล้วก็จะลูดหัวซิปขึ้นมาค่ะ แล้วไปรีดซิปให้เรียบร้อยนะคะ เมย์ก็ติดซิปเรียบร้อยแล้วค่ะ เมย์จะไป พับนะ แล้วก็รีด แล้วก็เย็บ ชายกระโปรงทางชิ้นหน้าและชิ้นหลัง พับรีดก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็ไปเย็บค่ะ อันนี้เราเย็บชายกระโปรงนะคะ เย็บทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง พอเราเย็บชายกระโปรงเสร็จเรียบร้อย เอาด้านถูกขึ้นมานะคะ นี่เป็นชิ้นหลังด้านถูกค่ะ แล้วก็เอาชิ้นหน้าด้านถูกนะคะ ประกบลงไป กลัดเข็มหมุดที่ตะเข็บข้าง ตะเข็บข้างที่เราเผื่อไว้1นิ้วนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปเย็บเลย เมย์เย็บจากเอวค่ะ เริ่มต้นก็อย่าลืมย้ำนะ เย็บยาวมาจนถึงชายกระโปรงเลยนะเพื่อนๆ ทั้งสองฝั่งนะคะ เย็บตามเส้นที่เรากลิ้งไว้เนาะ มันก็จะง่ายค่ะ เย็บสุดที่ชายกระโปรง รีดแบตะเข็บด้านข้างค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะเพื่อนๆ พอเรารีดแบเรียบร้อย เมย์จะทำช่องสอดเชือกอันนี้นะ ทำให้มันใหญ่พอที่เชือกเราจะสอดเข้าไปได้ลูดได้ง่ายๆนะเพื่อนๆ อันนี้ที่เมย์เย็บมาของเมย์เล็กไปนิดนึงนะคะ เมย์ต้องเลาะแล้วก็เย็บใหม่ ทำให้มันแบบ ใหญ่หน่อย เวลาเราสอดเชือกเข้าไป เราลูดขึ้นลูดลงอ่ะ ปรับขนาดความยาวกระโปรงอ่ะ ไม่ยากนะคะ เราเย็บทั้งสองฝั่งเลยนะเพื่อนๆ ฝั่งนึงเราจะใส่เชือก2เส้น อันนี้เราเย็บจากเอวยาวถึงชายกระโปรงเลยค่ะ แบบนี้นะ จากนั้นเมย์ก็เอาเชือกที่เรากลับไว้แบบนี้ค่ะ เอาคลิปหนีบผม สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดึงยาวไปเลยค่ะ จนทะลุเอวเลยนะ นี่นะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ดึงทะลุเอวไปเลย เนี่ยค่ะ เราสอดเรียบร้อย อีก3เส้นเมย์ก็สอดเหมือนกันค่ะ นี่นะเมสอดครบ4เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูสาบกระโปรงนะคะ อันนี้นะเมเอาผ้าด้านผิดนะประกบลงไปบนผ้าที่เป็นผ้ากาวนะ กลัดเข็มหมุด ตัดเท่ากับตัวผ้าเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วหน้าตาได้แบบนี้เมก็พรมน้ำให้เรียบร้อย เพื่อรีดผ้ากาวติดกับตัวผ้านะคะ เอาผ้าด้านผิดประกบลงไปบนผ้ากาวนะเพื่อนๆอย่าประกบผิดฝั่งนะคะ จากนั้นก็รีด ค่อยๆกดเตารีดก่อนนะอย่าเพิ่งถูแล้วพอรีดติดแล้วก็ค่อยๆถูได้ค่ะ รีดสองฝั่งนะคะฝั่งที่เป็นผ้ากาวด้วยนะ นี่ค่ะเรารีดทั้งหมดนี้เลย พอเรารีดติดเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ติดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ เราก็ไปซิกแซกตะเข็บข้าง แล้วก็ตรงชายของตัวสาบนะคะแล้วก็ตะเข็บข้างค่ะ เว้นเอวไว้นะ นี่ค่ะแล้วก็ซิกแซก ใครมีจักรโพ้งก็โพ้งเลยค่ะ พอเราซิกแซกเสร็จเรียบร้อยนะคะมีแนะนำให้ไปรีดก่อนนะเพื่อนๆ นี่ค่ะแล้วก็มารีดให้เรียบร้อยค่ะ พอเรารีดเสร็จแล้วนะ อันนี้ชิ้นหน้าด้านถูกขึ้นมาค่ะเอาชิ้นหลังด้านถูกประกบลงไปเอาตะเข็บข้างชนกันนะ เย็บติดกันที่ตะเข็บข้างค่ะ เย็บตามเข็มหมุดเลย พอเราเย็บตะเข็บข้างของชิ้นหน้าชิ้นหลังติดกันแล้วก็ไปรีดแบตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะ เรียบร้อยค่ะ เราเอากระโปรงขึ้นมาค่ะ เอาสาบกระโปรงนะประกบด้านถูก ลงไป เอาด้านถูกประกบกันนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ที่เอว กลัดโดยรอบเลยค่ะแบบนี้แล้วก็ไปเย็บโดยรอบเลยค่ะ เริ่มเย็บก็อย่าลืมย้ำนะคะแล้วก็เย็บวนที่เอวนะคะ จากซิปฝั่งนึงก็เย็บไปถึงอีกฝั่งนึงเลยค่ะ ตรงนี้ผ้าหนานะคะค่อยๆไปนะ ย้ำหน่อยค่ะกันเชือกมันหลุดเนาะ แล้วก็เย็บไปเลยค่ะ นี่นะเราเย็บเสร็จเรียบร้อยเมย์ก็จะตัดเชือกส่วนเกินออก เราก็มาล้มตะเข็บค่ะ เย็บล้มมาทางฝั่งที่เป็นชิ้นเล็กนะ ฝั่งที่เป็นสาบกระโปรง นี่นะคะ ตรงที่เป็นเชือกผ้าจะหนานิดนึงเพื่อนๆค่อยๆประคองมานะคะ นี่ค่ะพอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้ ก็จะกลับผ้าแบบนี้นะพลิกผ้ามาแบบนี้ค่ะ เย็บ เพื่อที่จะห่อซิปไว้นะ อีกข้างก็เย็บเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็พลิกเอาด้านถูกกับซิปออกมาค่ะ กระโปรงของเราก็เรียบร้อยนะคะ เวลาใส่เราก็รูดกระโปรงขึ้นลงตามความยาวที่เราต้องการได้นะคะ แบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ผูกโบด้านข้างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
กระโปรงรูดข้างของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ กระโปรงตัวนี้เพื่อนๆสามารถปรับความยาวของกระโปรงนะคะ หรือว่าต้องการความเซ็กซี่แค่ไหนนะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของการแต่งตัวของเพื่อนๆแล้วนะคะ ใครชอบก็ลองทำตามดูนะคะ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ